หน้ากากอนามัยยังจำเป็นอยู่ไหม สวัสดีครับ ผมตั้มเบต้าจากช่อง Healthme วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องหน้ากากอนามัยว่ายังจำเป็นอยู่ไหม ปกตินะครับ ถ้าเราพูดถึงหน้ากากอนามัย สมัยก่อนเนี่ยเราแทบจะไม่ใส่กันเลยเนาะ ใส่ทีเนี่ยนั่นหมายความว่าเราไม่สบาย เราไอ เราเป็นหวัดกันใช่ไหมครับ ซึ่งส่วนน้อยเนี่ยที่จะใส่เพื่อกันฝุ่น แต่ว่าต่อมาในช่วงวิกฤตในปี สองพันสิบเก้า การใส่หน้ากากเป็นเรื่องที่จำเป็น เราต้องใส่หน้ากากเพื่อให้ความเสี่ยงในการติดเชื้อเนี่ยมันน้อยลง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโรคโคเนี่ยก็เป็นโรคที่มาใหม่ อาการของโรคเนี่ยก็ยังร้ายแรง แล้วก็ยังไม่มียาที่ให้ผลที่แน่นอน แต่ในปัจจุบันโรคที่เคยร้ายแรงก็ทุเลาลงแล้ว แล้วหน้ากากจะยังจำเป็นอยู่ไหม จริงๆนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนด้วย หลายๆคนเนี่ยจะมองว่าตอนนี้โรคเนี่ยก็ไม่ได้ร้ายแรงแล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ หรือว่าหลายๆคนเนี่ยก็มองว่ามันเป็นการระมัดระวัง อย่างเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันครับ เพราะนอกเหนือจากโคแล้วเนี่ยก็ยังมีโรคระบาดอื่นๆ ที่สามารถแพร่ระบาดผ่านอากาศได้อยู่ และยังไม่รวมไปถึงฝุ่นต่างๆ ที่ค่อนข้างเป็นอันตรายต่อปอดของเราอย่างมากเลยครับ ฝุ่นอนุภาคขนาด สองจุดห้า ไมครอน หรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะสวมหน้ากากอนามัยเวลาออกนอกบ้านครับ สรุปก็คือหน้ากากอนามัยเนี่ยยังจำเป็นอยู่ครับ ในบางสถานที่ในบางโอกาส การเลือกสวมหน้ากากอนามัยยังคงจำเป็นในเรื่องของความปลอดภัยและก็ความสะอาดอยู่นั่นเองครับ